ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีวันที่ 9 มิถุนายน 2564 นะคะ แอดมินหนูน้อยก็สวัสดีทุกท่านนะคะ บ่ว่าจะเป็นคุณพี่เนาะจ้ะ คุณป้า คุณน้า คุณอาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยายเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วแล้วก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งคลิปแอดมินให้จบเด้อจ้าเด้อ ถ้าท่านเบิ่งจบคลิปเนาะจ้ะ ท่าน จะมีโชคเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งเลขฮานอยของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ มารีวิวสบู่ก่อนเนาะจ้ะ ของมาฮอดแล้วเด้อจ้าเด้อ ท่านใดสนใจสิสั่งกะ ทักไลน์แอดมินมาเด้อจ้าเด้อ แล้วก็หรือว่าจะโทรมาก็ได้เนาะจ้าเนาะ สบู่อีหยังเนาะจ้าเนาะ มีแตะก้อนสีงามๆเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นขนมเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นขนมเด้อ เป็นสบู่เนาะจ้า สบู่ผิวสวยเนาะจ้าเนาะ สบู่เป็นสบู่อาบน้ำเด้อจ้าเด้อ ถูโตล้างหน้าก็ได้เนาะจ้าเนาะ สิมีอยู่5สีเนาะจ้ะเนาะ5สี5สูตร สูตรนี่เป็นสูตรโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ สูตรโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ สีนี่ก็สิเป็นทับทิมคอลลาเจนเนาะจ้ะ สีส้มนี่ก็สิเป็นแครอทเนาะจ้ะเนาะ สีชมพูนี่ก็สิเป็นหัวเชื้อเร่งขาวเนาะจ้ะเนาะ มะนาวเนาะจ้ะเนาะ สีเขียว มะนาวเร่งขาวเนาะจ้ะเนาะ ผิวสวยออร่าทุกสีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ID Line NOO1599 นะคะ สำหรับรุ่นนี้เนาะจ้ะเนาะสบู่รุ่นนี้มันสิแพงกว่ารุ่นที่แอดมินเอามาขายชุดแรกเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะคล้ายๆกันนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะก่อนมันก็สิ คือกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แตกต่างที่ เขาใส่ถุงมาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาจะใส่ถุงซีลมาให้เนาะจ้ะเนาะมันก็เลยมีราคาแพงกว่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มี สติกเกอร์ติดให้ทุกก้อนเนาะจ้ะ ชุดแรกนั่น มันเป็นถุงเดียวกันเลยเนาะจ้ะเนาะสบู่มันก็สิบ่มีสติกเกอร์เนาะจ้ะเนาะ สำหรับ รุ่นนี้สิมีสติกเกอร์ให้ทุกก้อนเนาะจ้ะเนาะสิมีถุงซีล เพิ่นซีลมาให้ทุกก้อนเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยราคาแตกต่างกันเนาะจ้ะ อันนี้แอดมินกะมาอธิบายให้เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ รอบนี้เนาะจ้ะเนาะ10 ก้อน230 บาทเนาะจ้ะเนาะรวมราคาส่งเนาะจ้ะเนาะส่งฟรี แอดมินส่งฟรีเนาะจ้ะเนาะ10 ก้อน230 บาทเนาะจ้ะเนาะ แบบโอนเนาะจ้ะเนาะถ้าท่านใด ให้แอดมินเก็บปลายทางก็สิเป็น240 บาทเนาะจ้ะ ผิวสวยออร่าเนาะจ้ะเนาะผิวขาวกระจ่างใสเนาะจ้ะเนาะสบู่ เป็นสบู่กลูต้านะคะ สบู่ระเบิดขี้ไคลเนาะจ้ะเนาะ หากท่านใดสนใจกะ โทรมาหาแอดมินได้เด้อจ้าเด้อแอดมินก็สิขึ้นเบอร์โทรให้คือเก่านั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ ต่อมาก็สิเป็นธูปเนาะจ้าเนาะธูป ไอ้ไข่เนาะจ้าเนาะ ธูปนี่กะส่งฟรีคือกันเด้อจ้าเด้อชุดละ199 บาทเด้อจ้า ส่งฟรีเหมือนกันนะคะ มื้อนี้เป็นวันพระเนาะจ้ะเนาะ แอดมินว่าสิจุดธูป อยากจุดธูปมาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวถ้าแอดมินจุดแล้วถ้าตัวเลขมันตรงกันกับเลขตารางเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินสิเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เด้อจ้าเด้อ ให้เขามาเบิ่งกันแล้วกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ตอนที่แอดมินอัดคลิปนี่มันเป็นตอนเที่ยงคืนเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงคืนเด้อจ้า เฮาก็สิพ้อกัน ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แอดมินสิลงตอนเช้า มื้ออื่นเช้า ก็เป็นตอนเช้าของวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ถ้าจั่งใด แอดมินจุดธูปแอดมินจะเฮ็ดคลิปสั้นๆลงให้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าเอาไปโพสต์ไว้ ในห้องชุมชน บางท่านเพิ่นกะเข้าไปเบิ่งบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นเข้าไปเบิ่งบ่เป็น แต่ว่าถ้าบ่เห็นคลิป แสดงว่าแอดมินบ่ได้ลงเด้อจ้ะเด้อถ้าตัวเลขมันบ่เข้ากันกับเลขตาราง แอดมินอาจจะบ่ลงเนาะจ้ะเนาะ แอดมินมีเพจสบู่เด้อจ้ะเด้อแอดมิน กำลังสร้างไว้เนาะจ้ะเนาะแอดหนูน้อยก็ฝากท่านผู้ชม ไปกดไลค์กดแชร์ให้เพจสบู่แอดมินแน่เด้อจ้ะเด้อ สบู่อัดก้อนสมุนไพรราคาถูก กลิ่นหอมฟองเยอะ มีบริการเก็บปลายทางเนาะจ้ะเนาะอันนี้เนาะจ้ะเป็นเพจสบู่ของแอดมินเด้อจ้ะเด้อแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แน่เด้อจ้ะเด้อไปค้นหาทาง Facebook เด้อจ้ะเด้อ ผลฮานอยเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ ผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้ะเด่น3รอง4เนาะจ้ะเนาะ เด่น3รอง4เฮามากคู่เนาะจ้ะเนาะเลขพี่น้อง3 4ตัวกลับรอบ ปกติเนาะจ้ะ เป็นตัวกลับออก4 3เนาะจ้ะเนาะแต่เลขในตาราง เป็น3 4เนาะจ้ะ รอบ VIP เนาะจ้ะ เมื่อวานก็ได้บนล่างรอบ VIP เด้อจ้าเด้อ เข้าที่ชุดเด่นหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ39เนาะจ้ะ ได้เลข39โตกลับเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ชุดเด่นชุดเจาะพร้อมเนาะจ้ะเนาะชุดเจาะ34 39เข้าชุดเจาะ หลักกะ ข้างบนออก254เนาะจ้ะเนาะ เป็นชุดกลับหมดเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี่เป็นชุดกลับถ้าท่านใดบ่กลับก็ตับแตกเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าถ้าเล่นเลขก็ต้องกลับไว้นำเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางมา3ตัวเด้อจ้ะเด้อ แอดมินก็เคยบอกอยู่เนาะจ้ะเนาะ ว่าเลขตารางของแอดมินน่ะสิเข้า3ตัวบ่อยๆให้ท่านผู้ชมท่านใดที่จับเป็นเนาะจ้ะเนาะจับเป็น ให้จับเองได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าให้แอดมินจับให้มันสิบ่คือเด้มันสิหลายมันสิไปทั่ว มันสิไปทั่วทีป เพราะว่าแอดมินบ่ถนัด3ตัวเนาะจ้ะเนาะ แอดมินก็ดีใจกับทุกท่านเนาะจ้าที่ถูกรางวัลเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเลขเด่นในตารางกันต่อเลยเนาะจ้า เลขเด่นในตารางนะคะ7 8 4 5 6 3นะคะ เด่น7และรอง8นะคะ เลข4ติดมาในตารางอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะหรือว่า4จะยั่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ เลข4นี่นำมาตลอดเลยเนาะจ้ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เลขตารางของแอดมินร่วม3รอบในตารางเดียวกันเด้อจ้ะเด้อรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP เนาะจ้ะเนาะ เลข บ่ได้เข้าซุมื้อบ่ได้เข้าสู่รอบเด้อจ้ะเด้อ บางมื้อก็เข้า2รอบ บางมื้อก็เข้ารอบเดียว บางมื้อก็เข้า3รอบเนาะจ้ะเนาะ บางมื้อก็บ่เข้าจักรอบเด้อจ้าเด้อ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้าเด้อ ต่อไปแอดมินสิจับชุดเด่นให้เนาะจ้ะ ชุดเด่นนะคะ7 8 7 4 7 5 7 6 7 3 8 4 8 5 8 6 8 3นะคะ ชุดกันนะคะ4 5 4 6 4 3 5 6 5 3แล้วก็63นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านใดที่นำตัวเลขไปใช้นะคะโปรดใช้อย่างมีสตินะคะ มื้อละ5 บาท10 บาทก็พอเด้อจ้าเด้อ ต่อไปแอดมินจะเจาะชุดเน้นให้เนาะจ้าเนาะ แอดมินก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะท่านใด ที่เขามาเบิงมากดไลค์กดแชร์ให้แอดมินแอดมินก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ บางท่านก็บ่ได้เล่นเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นก็มักเบิงซื่อๆเพิ่นก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แอดมินแอดมินก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แอดมินเน้นชุดเด่นทั้งหมดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเลขธูปนั่น แอดมินสิเฮ็ดคลิปสั้นๆลงให้เด้อจ้าเด้อ ถ้าแอดมินจุดธูปออกมาแล้วถ้าเลขบ่ตรงบ่เข้ากันกับเลขในตารางแอดมินอาจจะบ่ลงเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมันสิหลายโตเนาะจ้าเนาะ ถ้าเลขแอดมิน จุดธูปออกมามันมีตัวตรงกันเนาะจ้าเนาะแอดมินก็สิเฮ็ดคลิปสั้นๆลงให้เนาะจ้าเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ให้ท่านผู้ชมงมงายเนาะจ้าเนาะให้มาเป็นแนวทางมาเก็งใส่กันเนาะจ้าเนาะให้เอามาเก็งใส่กันเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ